ขั้นตอนที่ 2 ลูกค้าดำเนินการ ลูกค้าเปิดลิงก์จาก SMS หรืออีเมล กรอกรหัสผ่านเป็นวันเดือนปีพ.ศ.เกิด และตามด้วยเลขบัตรประชาชน 4 ตัวท้ายของลูกค้า กดยืนยัน กดยอมรับเพื่อทำรายการเปลี่ยนแปลง กดยืนยัน ตรวจสอบเอกสาร กดที่แว่นขยาย ตรวจสอบรายละเอียดเอกสารและกดยอมรับ กดยืนยัน กดถัดไป แนบภาพถ่ายบัตรประชาชน กดถัดไป แนบภาพถ่ายเซลฟี่คู่กับบัตรประชาชน ดังภาพตัวอย่าง กดถัดไป กดรับรองข้อมูลและเซ็นชื่อ กดยืนยัน กรอกรหัส OTP และกดยืนยัน หากขึ้นข้อความทำรายการสำเร็จ แจ้งตัวแทนเพื่อดำเนินการในขั้นตอนถัดไป